สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มิศวงนะคะ คลิปที่แล้วนะคะที่มิได้บอกทุกคนนะว่ารบกวนแบบว่าคอมเมนต์หรือว่าอะไรเงี้ยให้หน่อยเพราะว่าแบบอยากรู้ว่าอัลกอริทึมช่องมันเสียไหมอะไรเงี้ยคือหลายๆคนก็คือเข้ามาเมนแล้วบางคนก็บอกว่าแบบปกติไม่เคยคอมเมนต์อะไรเลยก็แบบอ่ะช่วยอะไรเงี้ยก็คือขอบคุณมากๆนะคะ ก็หวังว่ามันจะช่วยให้วันนี้เราเจอกันง่ายขึ้นนะคะแล้วก็รอบที่แล้วนะมีบอกว่ามีจะไปเวียดนามใช่ไหมซึ่งมีจะบินวันอาทิตย์นี้นะคะ ก็คือช่วงสงกรานต์เนาะแล้วมีก็ถามว่าเออมีใครเคยมีประสบการณ์เวียดนามอะไรบ้างก็มาแชร์ได้โอ้โหอ่านแต่ละอันแล้วแบบ <laughs> เหมือนแบบเออถ้าไม่ได้จองตั๋วก็คือไม่ไปแล้วนะ <laughs> แต่ก็คิดว่าน่าจะมีเรื่องราวสนุกๆมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ แต่ว่าก็โอเคมีก็คือเตรียมกระเป๋ากระเป๋าแบบสะพายข้างหน้าเท่านั้น เพราะว่ามีพี่คนหนึ่งพิมพ์ว่ากระเป๋าข้างหน้าเป็นของเราข้างๆห้าสิบห้าสิบถ้าสะพายไปข้างหลังเป็นของเขาเลย <laughs> อ่านแล้วแบบ <laughs> โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกคำเตือนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยได้มีช่วงเวลาสงกรานต์แล้วก็วันหยุดยาวที่มีความสุขได้กลับบ้านไปพบกับครอบครัวทุกคนที่รักนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปไหนอยู่กรุงเทพเนี่ยก็ขอให้แบบพักผ่อนให้เต็มที่เลย เพราะว่าปกติแล้วสงกรานต์เนี่ยมีจะอยู่กรุงเทพตลอดเพื่อที่จะแบบใช้เวลาในกรุงเทพแบบสบายๆชิลๆแบบรถไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยเนาะสำหรับใครที่ไปเล่นสงกรานต์ เมาไม่ขับกลับกับเพื่อน <laughs> ไปกับเพื่อนก็กลับกับเพื่อน ถ้ากลับคนเดียวก็อย่าลืมว่าเมาไม่ขับเนาะหรือว่าถ้าเกิดใช้ขนส่งสาธารณะอะไรต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมแจ้งคนข้างๆตัวด้วยนะคะ ว่าเออเราอยู่ตรงนี้แล้วนะทำอะไรอยู่นะคะ มีคนหลายๆคนเนี่ยเป็นห่วงเรานะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่คุ้มนะถ้าเราจะแบบว่า เอ่อเมาแล้วขับรถหรือว่าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าหายตัวไปอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นห่วงค่ะ ขอให้เที่ยวช่วงสงกรานต์อย่างมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยนะคะ เหตุการณ์ที่กำลังจะเล่านี้เกิดขึ้นที่ประเทศจีนค่ะ ถ้าพูดถึงมหาวิทยาลัยที่ชื่อดังในประเทศจีนนะคะ ก็คือมหาวิทยาลัยชิงหัวนั่นเองค่ะ อาจจะออกเสียงไม่ได้ถูกเป๊ะนะ ก็มหาวิทยาลัยชิงหัวเนี่ยคือเหมือนกับ อ่า ฮาร์วาร์ด เออ ของต่างประเทศของอเมริกา คือเข้ายากแล้วก็ใครที่จบที่นี่ก็คือเก่งมากอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงว่าถ้าใครเป็นนักเรียน top top ของที่นี่เนี่ยก็คือเก่งมากๆเข้าไปอีกนะคะ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่มีก็ได้ฟังมาแบบผ่านๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออน่าสนใจนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ ชีวิตของคนคนหนึ่งที่เปลี่ยนไปตลอดกาล เพราะคำว่าอิจฉาริษยาอย่างเงี้ย บางทีเราอาจจะเคยมีเพื่อนตอนเด็กๆที่แบบทั้งสวยทั้งเก่งทั้งคือ perfect ไปหมดเลย นิสัยก็ดีน่ารัก คือใครเจอก็รัก ใครเจอก็ชอบอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบเอออาจจะมีคนที่อิจฉานะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวในวันนี้เนี่ยมันก็คือประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ว่ามันมีความพีค มันมีความเศร้านะคะ ก็คือมหาวิทยาลัยชิงหวอเนี่ยมีนักเรียนคนหนึ่งค่ะ เธอชื่อว่าชูหลิงนะคะ ชูหลิงเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนที่เรียนเก่งมากๆนะ เอ่อ เรียนเคมีค่ะ นอกจากจะเรียนเก่งแล้วเนี่ย เธอยังหน้าตาน่ารักแล้วก็สวยมากๆด้วยนะคะ ก็คือ เอ่อ หุ่นดีสูงยาวเข่าดีอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่เดินทางมาถึงมหาวิทยาลัยเนี่ย ตอนที่แบบเข้าหอแบบสอบติดอะไรเงี้ย ทุกคนก็แบบโหคนนี้แบบครบมากสวยมากนะคะ แล้วก็ครอบครัวเนี่ยก็มาจากครอบครัวที่ดีค่ะ พ่อแม่มีหน้าที่การงานเป็นใหญ่เป็นโตอ่ะ ก็สามารถที่จะแบบดูแลลูกสาวคนนี้ได้เป็นอย่างดีเนาะ แล้วลูกสาวเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้พ่อแม่ผิดหวังเลยนะคะ คราวนี้ในทุกๆปีเนี่ยจะต้องมีการแสดงนะของมหาวิทยาลัยค่ะ ใครที่ได้โชว์
กู่ฉิน
จะเป็นแบบคนที่พิเศษมากๆ เหมือนกับเป็น เป็นหน้าเป็นตาของมหาวิทยาลัยเป็นแบบดาวอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคนที่ได้โชว์
กู่ฉิน
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ยก็คือชูหลิงค่ะ เธอเนี่ยอดหลับอดนอนนะคะ ก่อนที่เธอจะขึ้นโชว์เนี่ยก็มีความแบบ ล้ามากๆแล้วนะ เหมือนกับเหนื่อยมากอะ่ะ คือเรียนก็หนักแล้วต้องมาซ้อมดนตรีอีกอะไรเงี้ย ซึ่งทุกคนก็ลุ้นว่าเธอจะทำไหวไหมนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็มีความกดดันมากๆนะคะ ในการแสดงงานดนตรีของมหาวิทยาลัยเนี่ย เพราะว่ามันเป็นงานแบบ หรูหรากาล่าดินเนอร์ ผู้หญิงใส่ชุดราตรี ผู้ชายใส่สูทนะคะ คนที่มาดูเนี่ยก็จะเป็นแบบคนที่บริจาคให้กับโรงเรียนคนใหญ่คนโตอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นการที่คุณเป็นดาวของงานเนี้ย คุณต้องทำให้ดีที่สุดอะมันคือแบบใบเบิกทางอย่างหนึ่งในชีวิตเลย พูดได้อย่างไรละกัน คราวนี้ซูหลิงเนี่ยจะถึงเวลาที่เธอจะต้องโซโล่ละ หกนาที เจ็ดนาทีของเธอเนี่ย มันคือแบบ ฉันจะเฉิดฉายหรือจะไม่เฉิดฉาย มันคือขึ้นอยู่กับ หกถึงเจ็ด นาทีนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาในชีวิตเนี่ย มันขึ้นอยู่กับโมเมนต์นี้ค่ะ และสุดท้ายเนี่ย เธอก็ทำได้แบบ flow มากๆ คือแบบเป็นมืออาชีพสุดๆ แล้วได้ไพเราะมากๆนะคะ ทุกคนก็ลุกขึ้นมาตบมือค่ะ ถือว่าดวงดาวได้ถือกำเนิดแล้วนะคะ แล้วก็เธอก็คือ เด็กผู้หญิงที่ถูกจับตามองที่สุดในมหาวิทยาลัยค่ะ หลังจากความเหนื่อยล้าทั้งหมดที่ชูหลิงได้ประสบมาเนาะ ทั้งเรื่องของการเรียน เรื่องของการฝึกซ้อม เรื่องของความคาดหวังอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ถึงเวลาที่เธอจะได้พักผ่อนสักทีค่ะ เธอก็กลับไปที่หอเนาะ อาบน้ำอย่างมีความสุข แล้วก็คิดว่าวันนี้เนี่ย ฉันจะได้แบบเออนอนเต็มอิ่มสักทีนะ แต่ว่าเธอต้องตกใจสุดขีดค่ะ เพราะว่าเธอรู้สึกแบบ ไม่สบายอะ เหมือนรู้สึกแบบไม่สบายอย่างฉับพลัน รู้สึกเหมือนแบบจะหน้ามืดนะคะ คราวนี้ในมือของเธอเนี่ยก็เป็นผมค่ะ ผมที่ร่วงมาเป็นกระจุก แล้วไม่ได้ร่วงแค่เพียงกระจุกแบบเล็กน้อยค่ะ คือร่วงเยอะมากจนเธอต้องหยุดอาบน้ำกลางคัน แล้วก็ออกมาดูค่ะว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ฉันเป็นอะไรหรือเปล่า ซึ่งเธอไม่สามารถที่จะยืนตรงๆได้ด้วยซ้ำนะคะ สุดท้ายเนี่ยก็ต้องไปที่โรงพยาบาลค่ะ คราวนี้จากการตรวจของแพทย์เนี่ยก็ไม่พบว่ามันคืออะไร คือแพทย์เนี่ยตรวจสารพิษด้วยนะคะ ตรวจปรอทตรวจอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่พบค่ะว่ามันคือสิ่งนั้น แล้วก็คิดว่าอาการเนี่ยน่าจะเกิดจากการที่ซูหลิงเนี่ยพักผ่อนไม่พอค่ะ แล้วก็แบบเหนื่อยล้ามากๆอะไรเงี้ย ซึ่งถามว่ามันเป็นไปได้ไหม มันก็เป็นไปได้นะคะทุกคน แต่ว่ามันอาจจะไม่รุนแรงขนาดที่เธอเป็นหรือเปล่า เพราะว่าอาการของเธอเนี่ยเหมือนคนเป็นมะเร็งขั้นรุนแรง จะแบบเดทแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าได้รับพิษที่เฉียบพลัน แล้วก็เป็นพิษที่รุนแรงมากๆ แต่ว่าคือหมอตรวจยังไงก็ตรวจไม่เจอค่ะ คราวนี้ช่วงเวลานั้นเนี่ยซูหลิงไม่ใช่แค่แบบว่าเออนอนป่วยผมร่วงนะ สมองของเธอเนี่ยเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนึงอะค่ะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะขยับหน้าได้ ทำให้หน้าของเธอเนี่ยมันผิดรูปนะ เหมือนกับพูดไม่ได้ ไม่สามารถพูดแบบปกติได้ น้ำลายไหลอะไรเงี้ย คือมันเป็นแบบอาการที่หนักมากๆอะค่ะ ร่างกายขยับเองไม่ได้ ต้องแบบนอนติดเตียงนะ คราวนี้ทุกคนที่มหาวิทยาลัยเนี่ยรู้ก็รู้สึกว่าแบบทำไมมันเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เหมือนกับมีทุกอย่างเลย แล้วอยู่ดีๆก็ต้องมาเจอเรื่องราวร้ายๆแบบนี้อะไรเงี้ย พ่อแม่ของเธอเนี่ยก็ให้เธออยู่โรงพยาบาลค่ะ แล้วก็ ดูแลเธอเป็นอย่างดีนะคะ คราวนี้พออยู่โรงพยาบาลไปได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วเนี่ย อาการมันก็ดีขึ้นเล็กน้อย แต่ว่าเธอจะต้องนั่งรถเข็นนะนะ เออ แล้วก็เธอก็เลยขอพ่อแม่ค่ะว่าเธออยากกลับมาเรียน แต่ว่าเธอก็ยังไม่ค่อยพร้อมนะ แต่จริงๆเธอเหมือนกับเป็นห่วงเรื่องของการเรียนมากๆอ่ะ ซึ่งพ่อแม่เนี่ยก็ไม่ค่อยอยากให้กลับมา เพราะว่ากลัวว่าเธอจะป่วยอีก เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าอาการป่วยของเธอเนี่ยมันเกิดจากการที่เรียนหนักหรือเปล่า หรือว่าเครียดอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ว่าพอซูหลิงพูดเยอะๆค่ะ ว่าแบบเธออยู่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยมันยิ่งแย่นะ มันยิ่งทำให้เธอแบบเครียดเศร้าอะไรเงี้ย พ่อแม่ก็เลยยอมให้เธอไปเรียนค่ะ แน่นอนว่าเธอยังต้องได้รับการดูแลที่ค่อนข้างพิเศษนะ เพราะว่าเธอยังไม่สามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้หลายอย่าง อาจจะต้องพึ่งพาเพื่อน ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือรูเมทของเธอค่ะ มีชื่อว่าซันนี่นะคะ รูเมทของเธอเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นเพื่อนสนิทค่ะ เพราะว่าอยู่เป็นรูเมทด้วยกันมาตั้งแต่แรกนะ ซันนี่ก็เป็นหนึ่งคนที่ก็มีดีเหมือนกัน สวยเหมือนกัน เรียนเก่งเหมือนกัน อะไรเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่ากับซูหลิงอะนะคะ คราวนี้หลังจากที่กลับไปเรียนได้แค่แป๊บเดียวเนี่ย อาการของซูหลิงก็กลับมาอีกแล้วค่ะ ครั้งนี้เป็นหนักกว่าเดิมค่ะ สื่อสารไม่ได้ โคม่าเลยทีเดียวนะคะ ซูหลิงเนี่ยมีเพื่อนสมัยเด็กค่ะ เป็นผู้ชายนะ ก็ขอมาเยี่ยมซูหลิงค่ะ แบบว่าสงสารอะไรเงี้ย อยากรู้ว่าอาการเธอเป็นยังไงบ้าง เขารู้ว่าเธอป่วยหนักค่ะ แต่เขาไม่รู้ว่าเธอจะป่วยหนักขนาดนี้นะคะ เมื่อเขาเข้ามาที่ห้องเนี่ย เขาตกใจมากกับสภาพของซูหลิงที่มันเปลี่ยนไปมากๆค่ะ คือเธอเนี่ยแทบจะไม่เหลือผมที่ศีรษะแล้วเนาะ แล้วก็ใบหน้าผิดรูป พูดก็ไม่ได้ แล้วแบบมัน มันน่ากลัวไปหมดเลยสำหรับเขา เขาตกใจมากค่ะ แต่ไม่ได้ตกใจที่แบบเธอดูน่ากลัวนะ แต่เขาตกใจที่มันเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงวัย ยี่สิบ ปีอะ คนนี้คือเธอไปเจออะไรมา หรือว่ามันเกิดจากโรคอะไรอะไรเงี้ย เขาก็เลยตั้งใจที่พยายามที่จะหาคำตอบให้ได้ค่ะ เขาก็เลยใช้วิธีแบบพิมพ์ในอินเทอร์เน็ตค่ะทุกคน ในช่วงนั้นเนี่ยมันก็มีอินเทอร์เน็ตแล้วเนาะ ว่าพวกฟอรัมต่างๆนะ เพราะเขารู้สึกว่าในเมื่อหมอในจีนเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยได้เนี่ย เขาก็เลยเข้าไปเหมือนมาในฟอรัมที่มีนักศึกษาแพทย์นะคะ จากทั่วโลกคุยกัน เขาก็พิมพ์อาการทั้งหมดที่ซูหลิงเป็นเนี่ย แล้วก็อยากรู้ว่าคนอื่นเนี่ยคิดว่ายังไงบ้าง ก็คือเหมือนกับหา second opinion แต่ไม่ใช่หมอจีน เป็นหมอจากคนอื่นๆทั่วทุกมุมโลกค่ะ เชื่อไหมว่ากระทู้นี้เนี่ยมีคนตอบเยอะมากเลยนะคะ แล้วคำตอบส่วนมากเนี่ยจะไปในทางเดียวกันค่ะ คือมันคืออาการของคนที่โดนพิษ แทเลียมค่ะ พิษแทเลียมนะคะ เป็นพิษทางโลหะค่ะ สามารถพบได้ในสมัยก่อนนะคะ พวกยาเบื่อหนูยาฆ่าแมลงอะไรเงี้ย ซึ่งก่อให้เกิดโรคมะเร็งค่ะ แล้วก็เป็นพิษที่ร้ายแรงมากๆ ทำให้หลายประเทศเนี่ยแบนหรือว่าจำกัดการใช้มากๆเลย มันถ้าเกิดว่าใครครอบครองก็จะต้องมีการตรวจสอบว่า เออ คุณเอาไปทำอะไร คุณเป็นใครนำเข้ามาเพื่ออะไรอะไรเงี้ยค่ะ คราวนี้ทางเพื่อนคนนี้เนี่ยก็บอกกับหมอนะคะว่า เฮ้ย เขาไปทำมาแล้ว คุณได้ตรวจทาเลียมหรือยัง เพราะอาการของเธอเนี่ย หลายๆคนก็ลงความเห็นนะว่าเธอน่าจะถูกพิษจากทาเลียมค่ะ แต่ว่าทางแพทย์เนี่ยก็ปฏิเสธนะคะว่าเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าจากการดูโรคของคนไข้แล้วเนี่ย คือเขาไม่น่าจะไปเจอสารอันนี้นะ เขาไม่ได้มีการใช้อะไรหรือว่าเข้าไปอยู่ห้องทดลองที่มีสารแทเลียมค่ะ แต่ว่าทางเพื่อนเนี่ยก็ยืนยันว่ายังไงก็ต้องตรวจแบบลองตรวจดูก่อนอะไรเงี้ยก่อนที่จะปฏิเสธนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยแพทย์ก็เลยยอมตรวจสารพิษค่ะว่าเจอแทเลียมหรือเปล่า แล้วก็พบว่าเธอมีสารแทเลียมอยู่ในร่างกายสูงมากๆเลยนะคะ มันก็เลยทำให้มีการสืบสวนค่ะว่าแล้วซูหลิงเนี่ยไปรับสารแทเลียมมาจากไหน คือเธอเนี่ยเรียนเคมีเนาะ แต่ว่าวิชาที่เธอเรียนเนี่ยไม่ได้มีการใช้แทเลียมแต่อย่างใดเลยค่ะ แต่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยมีการซื้อแทเลียมมาใช้นะคะ เพราะว่าจะต้องมีการวิจัยอื่นๆด้วยที่มีคนสามารถที่จะเข้าถึงได้ค่ะ ก็เลยดูว่าใครที่สามารถจะเข้าถึงสารพิษอันนี้ได้บ้างนะ ก่อนที่จะไปรู้ว่าใครสามารถเข้าถึงได้บ้างเนี่ย ต้องคิดก่อนว่านอกจากการที่ ให้กินหรือว่าให้ฉีด มันคือวิธีใดบ้างนะคะ ที่เธอจะได้รับสารพิษอันนี้ เพราะว่าเธอได้รับมันในปริมาณที่สูงมากๆ ก็เลยมีการไปตามหาพวกของใช้ของเธอนะคะ ว่ามีการปนเปื้อนหรือเปล่า แต่ความแปลกก็คือว่าของใช้ของเธอทั้งหมดเนี่ย โดยเฉพาะแชมพูยาสระผม ยาสีฟัน ได้หายไปหมดแล้วค่ะ ก็ทางรูเมทเนี่ยที่ชื่อว่าซันนี่ก็บอกว่าเธอไม่ได้ไม่รู้นะว่ามันหายไปไหนอะไรเงี้ย เธอไม่ได้เป็นคนแบบเอาไปทิ้ง แต่ว่ามันจะเป็นใครอะคะ และเมื่อสืบดูแล้วนะคะว่าใครที่สามารถเข้าถึงแทเลียมได้แล้วเนี่ย สมมติว่าตอนแรกเนี่ยมีสิบคนนะคะ ห้าคนถูกตัดออกค่ะ เพราะว่าเป็นแค่เพียงคนที่เหมือนมาเรียนปริญญาเอกอะไรเงี้ย คือเขาจะแบบไม่ได้เจอซูหลิงเลยด้วยซ้ำ ไม่รู้ว่าอะไรยังไงไม่ได้เข้าถึงแล้วมาเจอเธอแน่นอนนะคะ เหลืออีกห้าคน ในห้าคนนี้เนี่ย สี่คนเป็นผู้ชายค่ะ หนึ่งคนเป็นผู้หญิง มีแค่คนเดียวที่สามารถจะเข้ามาที่หอพักสตรีล้วนนะคะ หญิงล้วนได้ ให้ทายว่าผู้หญิงคนนั้นคนเดียวเนี่ยคือใคร ซันนี่ค่ะ รูมเมทของซูหลิงนั่นเองนะคะ ที่สามารถจะเข้าถึงแทเลียมได้ค่ะ เป็นผู้หญิงคนเดียว แล้วอยู่ใกล้ชิดซูหลิงมากที่สุด สามารถเอาสารพิษอันนี้เนี่ยเข้ามาหยอดตามเข้าของเครื่องใช้ได้ อันนี้เป็นแค่ข้อกล่าวหานะ เพราะว่าถึงจะเจอหลักฐานว่ามีการเข้าถึงแทเลียมจริงๆ หรือว่าซูหลิงเนี่ยโดนสารพิษแทเลียมจริงๆ มีคนพยายามที่จะวางยาเธอแน่นอน มันก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ค่ะว่าใครทำ เพราะต่อให้ตำรวจเนี่ย นำตัวผู้ต้องสงสัยหรือว่าซันนี่เนี่ยมาสอบปากคำก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเธอเป็นคนทำค่ะ เพราะว่าเธอก็ปฏิเสธว่าเธอไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นแหละ แต่ว่ามันก็เป็นไปได้ค่ะว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากความอิจฉาริษยาของซันนี่นั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีชูหลิงเนี่ย ซันนี่ก็จะเป็นที่หนึ่งของทุกๆอย่างค่ะ ขนาดการโชว์เดี่ยวเนี่ยค่ะ คือมันก็ต้องมีการวางตัวแบบคนที่เป็น ตัวสำรองเนาะ เพราะว่าอย่างสมมติเกิดซูหลิงมีอุบัติเหตุอะไรไม่สามารถที่จะเล่นได้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ซันนี่เนี่ยก็จะต้องมาโซโล่ หกเจ็ด นาทีนี้แทนนะคะ แต่พอดีว่าซูหลิงเนี่ยเธอทำได้แล้วก็ทำได้ดีมากๆด้วยนะ ซันนี่ก็เลยไม่ได้มีโอกาสนั้นที่จะมาเฉิดฉาย แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดของซูหลิงไง คือเธอถูกวางตัวมาตั้งแต่แรก อาจจะต้องเพราะความสามารถแล้วก็ความเป็นดาวของเธอบางอย่างแหละ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้บางคนเนี่ยเกิดความ อิจฉาริษยาหรือว่าหมั่นไส้ได้นะคะ แต่ว่าถึงขั้นจะต้องวางยาจนเกือบเสียชีวิตเนี่ยมันก็ค่อนข้างแบบพีคเกินไป แล้วทั้งหมดเนี่ยถึงจะรู้ทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเอาผิดซันนี่ได้นะคะ ทุกวันนี้ซันนี่เนี่ยก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาค่ะ แต่งงานกับชาวอเมริกันมีครอบครัว แล้วก็หายไปแล้วนะคะ คือเราไม่สามารถตามได้ว่าเธอมีชีวิตยังไงมีความสุขหรือว่าทุกข์หรืออะไรอยู่ที่ไหน ส่วนชีวิตของซูหลิงเนี่ยก็เปลี่ยนไปตลอดกาลค่ะ เธอคือ ผู้พิการที่จะต้องนั่งรถวีลแชร์นะคะ ไม่สามารถที่จะเดินปกติช่วยเหลือตัวเองได้ ใบหน้าของเธอเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตค่ะ แล้วก็ สมองของเธอเนี่ยก็เหมือนเด็กนะ แบบ capacity เหมือนเด็กไม่เกินสิบขวบอะค่ะ เธอมีชีวิตยืนยาวจนถึงอายุประมาณเกือบห้าสิบนะคะ แล้วก็เสียชีวิตค่ะ จริงๆแล้วทางครอบครัวเนี่ยก็ถือว่าดีใจนะคะ รู้สึกว่าโชคดีแล้วที่ลูกสาวเนี่ยสามารถอยู่กับพวกเขาได้นานขนาดนี้ เพราะว่าจากการประเมินของแพทย์แล้วเนี่ยก็คิดว่าเธอไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ยาวนานนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรได้มากกว่านี้แล้ว เพราะว่าเธอได้รับสารพิษทาเลียมเนี่ยมากเกินไปนะคะ ทำให้มันเกินการจะเยียวยาได้แล้วอะค่ะ แต่ว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยก็จ่ายเงินให้กับทางครอบครัวสุหลิงนะคะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยทำการวินิจฉัยผิดพลาดนะคะ ไม่ได้ตรวจสารทาเลียมตั้งแต่แรก เพราะว่าถ้าตรวจตั้งแต่แรกเนี่ย เรื่องราวก็อาจจะไม่ขนาดนี้อาจจะช่วยได้ หรือว่าตั้งแต่รอบแรกก่อนที่เธอจะเดินทางกลับมาเรียนอีกครั้งนึงเนี่ย คือถ้ารู้แล้วว่าไม่ต้องมีทาเลียมแล้วจะต้องดูตรงไหนสืบว่าใครทำอะไรเงี้ย มันก็ยังแบบอาจจะช่วยได้มากกว่านี้ไงทุกคน แต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นอ่ะก็จ่ายเงินไปอะไรเงี้ย สุดท้ายโรงพยาบาลก็รับผิดชอบได้แค่เท่านี้อะค่ะ ถ้าพูดกันจริงๆแล้วเรื่องนี้นี่ก็ยังเป็น cold case อยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่สามารถจับผู้ร้ายได้นะ ผู้ร้ายเนี่ยยังไม่ได้ถูกลงโทษค่ะ แต่ว่าถามว่ามันคงมีวันที่จะโดนลงโทษไหมก็คงไม่มีนะคะ สิ่งที่เราพูดทั้งหมดเนี่ยก็เป็นการสันนิษฐานนะ เป็นเรื่องราวที่คิดว่าน่าจะเหตุการณ์แบบนั้นอะไรเงี้ย แต่ว่าทุกวันนี้ซันนี่ก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว หรือว่าถูกสอบปากคำอะไรยังไงต่อนะ เพราะฉะนั้นก็มันก็คงเป็น cold case แบบนี้ตลอดไปค่ะ ก็หยิบมาเล่าเพราะว่ารู้สึกว่ามันก็มีแง่มุมที่น่าสนใจนะ คือสมมติว่าสมมติว่าผู้กระทำผิดเนี่ยคือซันนี่จริงๆ เป็นเพราะว่าเธออิจฉาริษยาเนี่ย มันก็เป็น layer หนึ่งของความน่ากลัวแหละ แต่มันมีอีก layer หนึ่งก็คือความกดดันของสังคมหรือเปล่าว่าแบบ คือนอกจากจะต้องอยู่มหาวิทยาลัยที่เลิศหรูมากๆเรียนเก่ง มันกลายเป็นการที่เข้ามาเรียนเนี่ย เก่งแล้วก็ยังไม่พอนะ ฉันจะต้องเป็นอีกที่หนึ่งอีก จะต้องสวยรวยเชิดอันดับหนึ่งเป็นดาวอะไรอย่างงี้อีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือมันเป็นที่ซันนี่เอง หรือมันเป็นที่มาตรฐานของสังคมในตอนนั้นหรือยังไงอะไรเงี้ย ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องราวที่เรารู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างแบบเอามาคิดได้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วสังคมของประเทศไทยก็ไม่ได้ต่างกับจีนขนาดนั้นนะ ในเรื่องของความที่จะต้องเป็นแบบเด็กเก่งหรือว่าเป็นอันดับหนึ่งอะไรเงี้ย ก็ถือว่ามีสิ่งให้เราเก็บไปคบคิดกันต่อได้นะคะทุกคน โอเคค่ะ เรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ หยิบมาเล่าให้ฟังถือว่าเป็นตอนฟังเพลินๆสั้นๆ ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ